สวัสดีค่ะ พี่นีจ้า พี่นี่ในช่องของเมียฝรั่ง NSP Channel เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิมาเล่าสู่ฟังเรื่องเงิน สามีคนแรก คนสวิตจ้ะพี่น้องคะ ตอนแรกก็มาเห็นกันอยู่ภูเก็ตจ้ะ คือ แฟนคนไทยพี่นี่อ่ะเพิ่นเสียชีวิต พี่นี่ยังอายุน้อยอยู่จ้ะตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นพี่นี่อายุ29 ปีจ้ะพี่น้องคะ แล้วบัดที่นี่ พี่นี่อยากเปลี่ยนชีวิตใหม่ พี่นี่อยากเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้มันดีขึ้นเพราะว่ามีลูกติดผู้หนึ่งจ้ะพี่น้องคะ มีลูกติดผู้หนึ่งแล้วบัดนี้ก็อยากให้ลูกไปเรียนสวิตจ้ะพี่น้องคะเขาเกิดวันที่12สิงหาเป็นวันแม่พอดี อันลูกคนแรกนะจ๊ะแล้วก็ หลังจากที่สามีตายแล้ว สามีคนไทยตายแล้วก็เลยลงไปภูเก็ตจ้ะพี่น้องคะ ลงไปภูเก็ต ลงไปภูเก็ตแล้วก็เลยไปเจอกับแฟนคนแรกนะจ๊ะ ไปเจอกับแฟนคนแรกคือพ่อของเด็กน้อยพ่อของลูกๆนะจ๊ะ แล้วก็ เขามา holiday เนาะจ้ะเนาะเขามาตามหาผู้หญิงของเขา เขามาตามหาผู้หญิงไทยที่เป็นแฟนเขา ในปีที่แล้วนะจ๊ะเขานัดกันว่าเขาสิมาเจอกันอยู่ เขาสิมาเจอกันอยู่ภูเก็ตนะจ๊ะ แต่ว่าผู้หญิงผู้นั้นบ่มา บัดนี้พี่นี่เพิ่นก็เลยเห็นพี่นี่จ้ะพี่นี่เขาไปหาเรา ตอนเรามานั่ง drink อยู่บาร์ของอยู่ภูเก็ตนะจ๊ะ มานั่ง drink บัดนี้ พี่นี่ได้เข้าไปหาเรา เราก็บ่ได้ว่าสิสนใจปานใดดอกจ้ะเพราะว่าผู้หญิงเขายังรอผู้หญิง เขาอยู่ บัดที่นี่ โดนไปโดนมา4-5 มื้อมาเขาก็บ่มานะจ๊ะพี่ปานี่ก็เลยเข้าไปแทนที่ผู้หญิงคนนั้น เขาไปแทนที่ผู้หญิงเงินของเขาค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อยู่นำกันประมาณจักมื้อ 3-4 มื้อ เท่านั้นล่ะจ้ะ แต่วันนี้ก็ บัดที่นี่เพิ่นเลย สิกลับบ้านเพิ่น จ้ะเพิ่นกลับบ้านเพิ่นไปแล้วปึ๊บ อันนี้ พี่นี่ก็เลย กลับมาอุดรจ้ะพี่น้องคะ พี่นี่กลับมาอุดร ก็บ่ได้คิดว่าสิมาถ่าเขาดอกจ้ะ ก็บ่คิดว่าสิมาถ่าเขา แต่ว่าเขาก็เขียนจดหมายมาหา เขียนจดหมายมาหาฉบับแล้วฉบับเล่า พี่นี่ก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษไปจ้ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็บ่เก่งปานใดดอกภาษาอังกฤษ แต่ว่าเฮาใช้ดิกชันนารีแหน่ แล้วเฮาก็ใช้ความสามารถของเฮาแหน่ที่เฮาเรียนมานะจ๊ะ แล้วการเอาไปเอามาลาวก็เอาไปสวิตนะจ๊ะ ลาวไปสวิต แฟนคนแรกอายุ 33 ปี ลาวน่ะ 33 เฮาน่ะ 29 จ้ะพี่น้อง แล้วก็ไปอาทิตย์แรก บ่แม่นอาทิตย์แรกจ้ะ ไปได้ประมาณ 3-4 เดือน แต่กี้กฎหมายแต่กี้สิว่า สิเดินเรื่องแต่งงานได้จ้ะ ต่อไปฮอลิเดย์ 3 เดือน แล้วก็ไปต่อแต่งงานค่ะ ต่อวีซ่าแต่งงานจ้ะ ในเดือนที่ 4 เดือนที่ 5 จ้ะ เดือนที่ 5 ที่ 6 ก็ได้แต่งงานกับลาวจ้ะพี่น้องค่ะ ได้แต่งงานกับลาว แต่ว่าก็มีความสุขดีล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ฮู้นิสัยกันปานใด เพราะว่าเฮารู้จักกันบ่โดนน่ะจ้ะพี่น้องค่ะ เฮารู้จักกันประมาณนั้น อาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้ เขาก็กลับสวิตจ้ะพี่น้อง แล้วก็เลยแต่งงานกัน แล้วก็อยู่กินกันมาได้ลูกผู้หนึ่งจ้ะพี่น้องค่ะ ได้ลูกผู้หนึ่ง อยู่กินกันมาได้ อยู่ปี 90 นะ เดี๋ยวย้อนมาก่อนจ้ะ อยู่ปี 90 ไปปี 90 นะจ้ะ แล้วบัดนี้ก็เดินเรื่องเอาลูกคนไทยไปนำจ้ะพี่น้องค่ะ เดินเรื่องเอาลูกคนไทยไปนำปี 90 คือกันจ้ะพี่น้อง แล้วก็มามีลูกคนที่หนึ่ง แล้วก็มามีลูกคนที่หนึ่งปี 92 มีลูกคนที่สองกับอันลูกครึ่งนะคะ ปี 95 จ้ะพี่น้องค่ะ ปี 95 แล้วก็อยู่กันไปอยู่กันมา ได้ 6 ได้ 7 ปี ความรักมันก็จืดจางจักหน่อยจ้ะ ได้ 8 ได้ 9 ได้ 10 ปี ได้ 11 ปี ก็มาฟ้องหย่ากันประมาณนี้ล่ะ ประมาณ 11 ปี แล้วก็มาฟ้องหย่ากัน แล้วก็ตามธรรมดา เฮาสิได้อยู่บ้านที่เขาซื้อนะจ๊ะ แล้วก็ได้ลูกอยู่นำเฮา แล้วบัดนี้ลาวย้านลาวเสียเปรียบ <laughs> ลาวเลย แล้วย่านแล้วเสียเปรียบพี่นี่จ้ะเลยว่า หยุดการฟ้องหยุดพักการฟ้องไว้นะจ้ะพี่น้องค่ะ พักการฟ้องไว้ว่าซั่น ก็เลยพักการฟ้องไว้ เฮาก็บ่รู้แผนการเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแผนการเขาลึกมาก เฮาบ่รู้เลยจ้ะพี่น้องค่ะ เฮาบ่รู้ว่าเขาสิวางแผนแบบใดที่ เขาสิพยายามเอาลูกไว้นำเขานะคะเขาสิพยายามเอา อยู่บ้านที่เขาซื้อนะจ๊ะพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้ แล้วบัดที่นี่เขาก็เลย
สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมาก
ภายในจักเดือนที่เขาหยุดพักการฟ้อง แล้วก็เขาก็ พี่นี่ก็ทำงานในร้านอาหารจ้ะ
เขาประกวด
ข้าวแลงจ้ะพี่น้อง
ความสุขของเขาไม่ได้อยู่ที่การรับรางวัล
แล้วก็ พี่นี่ก็ทำงานน่ะ บ่าย 2ถึง 6 ทุ่มในร้านอาหารฝรั่งจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้ ในเวลานั้นเขาก็กินข้าวกับลูกเขาก็อบรมลูกเขา พยายามเป่าหูลูก ว่า
ภรรยาของเขา
คนแรกน่ะอายุประมาณจักปี14 15 16ปีนี่แหละจ้ะพี่น้องคะเพราะว่าเขาสามารถสิ ตัดสินใจว่าสิอยู่นำพ่อหรืออยู่นำแม่ ถ้าลูกตัดสินใจอยู่นำพ่อปุ๊บ ก็ต้องเขียนจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาให้ลูกผู้แรกลูกฝรั่งลูกครึ่งเขียนจดหมายฉบับ หนึ่งขึ้นมาไปหาทนายความ แค้นพี่น้อง <laughs> มันโดนแล้วล่ะ แล้วบัดที่นี่ อย่าหายเด้ <laughs> แล้วก็ แล้วอบรมลูกให้อยู่ในทางเจ้าของไปในข้างเจ้าของอยู่ในข้างเจ้าของนะคะผัว แล้วบัดนี้ ทนายความบอกว่าให้ลูกเขียนจดหมายมา ให้ลูกกันเขียนจดหมายมาว่าอยากอยู่นำพ่อเพราะว่าอยู่นำแม่ แม่ว่าแม่งานทำบ่เป็น หลักแหล่งแม่ทำงานบ่มี บ่ 100% น่ะจ้ะสิเลี้ยงลูกบ่ได้แต่ว่า เฮาทำงานอีหยังก็สร้างจ้ะพี่น้องค่ะถ้าเกิดการหย่ากันขึ้นมาน่ะ อัน ผัวต้องเป็นคนจ่ายจ้ะพี่น้องค่ะ ผัวเป็นคนจ่ายอพาร์ตเมนต์ ค่าอยู่ เป็นบ้านเป็นช่องผัวต้องจ่ายค่าอยู่ค่ากินผัวก็จ่ายได้จ้ะ เขาก็เลยบ่อยากเสียเปรียบพี่นี่จ้ะพี่น้องค่ะ เขาบ่อยากเสียเปรียบพี่นี่นี่คือกฎหมายของสวิตเซอร์แลนด์เลยจ้ะพี่น้อง แล้วบัดที่นี่ แล้วบัดที่นี่ เขาก็พยายามกอกหูลูกว่าต้องอยู่นำเขา กอกหูเช้ากอกหูแลงนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเขาเกิดว่าแม่พี่นี่นี่บ่ใครได้อยู่นำลูกเพราะว่าพี่นี่ทำงานบ่าย 2ถึง 6 ทุ่มจ้ะพี่น้อง อยู่ประมาณ 4-5 เดือน ทำงานแบบนี้อยู่ 4-5 เดือนหรือหลายกว่านั้นก็บ่จักพี่น้องคะ แล้วก็ เลยเกิดกันยาขึ้นมา ลูก ก็เลยได้อยู่นำเขา ลูกในอยู่ลูกต้องอยู่นำเขา การหย่าของสวิตนี่ต้องมี เขาต้องให้แยกทางกันอยู่2 ปี แยกทางกันอยู่2 ปี ก่อนจะจดทะเบียนหย่าพี่น้องคะ เขาบ่หย่าทันทีเด้จ้ะพี่น้อง เขาบ่หย่าทันทีเขาต้อง ทดลองใจสามีภรรยากันก่อนกฎหมายเขา กฎหมายเขามันเป็นจั่งซี้ เขาต้องให้ แยกทางกัน2 ปีเพื่อ บางที่ผัวกับเมียสิคืนมาหากันประมาณซี้นะจ๊ะพี่น้อง มวยแต่ศาลตัดสินว่าพี่นี่ต้องออกจากบ้าน พี่นี่ก็ออก พี่นี่ก็ออกจากบ้าน
ให้ดาวไม่ต้องเป็นห่วง
แบบบ่มีหม่องอยู่เลยจ้ะพี่น้อง
ฉันจะทำทุกทางให้คุณได้อยู่กับเธอ
บ่มีหม่องอยู่ ได้กระเป๋า ได้โคกได้สากได้ทีวี ก็ออกจากบ้านจ้ะพี่น้อง ก็ออกจากบ้านไปบ่มีที่นอนเลย บ่มีว่าท่านได้มีบ้านเช่า ผ้าห่ม หมอน เสื้อผ้าเอาไปบ่เบิดบ่หลายดอกจ้ะเพราะว่าเฮาเป็นคน ต่างชาติเนาะจ้ะเฮาก็เอาใส่เต็มรถเท่าที่เฮาเอาได้จ้ะพี่น้อง แล้ว ก็พี่นี่ก็ไปหาบ้านเช่าในคืนนั้นเลยจ้ะพี่น้อง พี่นี่ไปหาบ้านเช่าได้ นำผู้หญิงผู้หนึ่งที่พี่ของฝรั่งจ้ะพี่น้องเพิ่นดูแลบ้านเช่านะจ้ะผู้หญิงผู้นี้ดูแลบ้านเช่าค่ะพี่น้องค่ะดูแลจัดแจงเป็นผู้จัดการนะจ้ะผู้จัดการนั่น ผู้จัดการบ้านให้คนเช่านะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าพี่นี่ฮู้จักเขาฝรั่งผู้นี้ เขาก็เลยว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปอยู่บ้านข่อยไปนอนมื้อนั้นเลยจ้ะพี่น้องเขาหาให้นอนทันทีเลย เดือนละ370ฟรังก์พี่น้อง เถื่อห้องน้อยๆ ห้องนอน ห้องนอนแยกกับห้องน้ำเท่านั้นห้องครัวอีหยังอยู่หม้องนอนเบิดจ้ะพี่น้อง คันคิดเป็นเงินไทยกะ 14,000 15,000นี่ล่ะจ้ะพี่น้องห้องน้อยๆ พี่นี่ก็อยู่ไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ ในเวลา2 ปีแต่บ่ถึง2 ปีดอกจ้ะพี่นี่ตัดสินใจหย่าก่อน พี่นี่หย่าก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ การแยกกันอยู่ประมาณ2 ปี บัดนี้พี่นี่ก็ อยากขอคืนดีกับสามีจ้ะพี่น้องค่ะ สิ่งที่พี่นี่ผิด บกพร่องประการใดกับสามีก็ขอโทษเขาเขาก็บ่ยอมยกโทษให้จ้ะพี่น้องค่ะ เขาบ่ยอมยกโทษให้พี่ปานี่ว่า ข้อยขอคืนดีนำเจ้าได้บ่ ข้อยขอ มาเป็นภรรยาที่ดีของเจ้าคือเก่าได้บ่ว่าซั่น เลาว่าบ่เลาเชิดเลยบ่จั่งซี้พี่น้องเชิดแบบว่าบ่โอเคนะก็เลยว่าจั่งซี้ โอเคนะ เจ้าสิบ่อยากคืนดีกับข้อยแม่นบ่เลยว่าจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ บาดทีนี้ เลาก็เลยว่า บ่ ข้อยบ่อยากคืนดีกับเจ้า ว่าซั่น แล้วเราก็เลยบอกกับเลาว่าพี่นี่ก็เลยบอกกับเลาว่าโอเคนะ ถ้าเจ้าบ่อยากคืนดีกับข้อยนะ ห้ามมาง้อข้อยห้ามมานี่ข้อยเด้อข้อยสิไปมีผู้ใหม่แล้วเด้บาดนี้เลยว่าจั่งซี้จ้ะพี่น้องค่ะ พี่นี่บอกกัน สามีคนเก่าน่ะจ้ะบอกว่าข้อยสิไปตามทางของข้อยเด้อบัดทีนี้เลยว่าจั่งซี้ อย่ามาแบบว่า วุ่นวายในชีวิตของข้อยเด้อเลยบัดทีนี้เลยว่าจั่งซี้แต่ปานนั้นเลาก็ไปคือเก่าพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็เลย มาทำงานอยู่ร้านไทยจ้ะพี่น้องร้านไทยมันก็สิมีร้าน take away จั่งซี้นะจ๊ะเนาะ พี่นี่ก็ทำงานอยู่หน้าร้านกับข้าวอยู่หน้าร้านเบิดทุกอย่าง ผัดอะไรโชว์อยู่หน้าร้านเบิดแหมจ้ะ โชว์กับข้าวเฮ็ดกับข้าวอยู่หน้าร้านบ่ได้เฮ็ดหลังร้านจ้ะโชว์ให้เขาเห็นเลยว่าเฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้นะจ้ะมี 30-40 เมนูนี่ล่ะ อาหารไทย พี่น้อง บัดนี้พี่นี่สิหาสามีใหม่ได้บัดนี้พี่น้องคะเบิ่งเด้อเป็นหยังจังได้คนใหม่เร็ว พี่นี่เสียใจอยู่ บ่โดนพี่น้องค่ะ มีฝรั่งผู้หนึ่งว่า ร้องไห้ให้มันพอๆสั่นว่าจั่งซี้จ้ะพี่น้อง แค้นอีกแล้วเด้ ร้องไห้มันพอๆความทุกข์น่ะ ไห้ออกมา ร้องไห้ออกมาให้มันออกมาแล้วบัดนี้ เจ้าเห็นบ่ว่าระหว่างสี่ฝรั่งได้นี่จ้ะพี่น้องฝรั่งอันลูกค้าเด้อจ้ะ พี่น้องพี่นี่ไปบ่แม่นเจ้าของร้านเด้อจ้ะพี่น้องเป็น คนงานเขาจ้ะพี่น้องค่ะ ไปเป็นกุ๊กให้เขา ตอนแรกไปเป็นผู้ซอยกุ๊กแล้วก็ไปเป็นกุ๊กให้เขานะจ๊ะ แล้วก็ผู้หญิงผู้นั้นเลยว่า สักมื้อหนึ่งเจ้าเคยเห็นบ่ว่าซั่นว่า รถไฟเขาทำนะ จักหน่อยรถไฟก็เห็นแสงสว่างในปลายทางเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าเพิ่นปลอบใจพี่นี่น่ะจ้ะ <laughs> พี่นี่ก็ฟังแล้วก็ อ่ะ สิลองเบิ่งจักตั้ง การสิหาแฟนใหม่มันบ่ทำใจบ่ได้ปานใดดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่า เฮายังฮักคนเก่าอยู่แหมจ้ะเฮายังฮักสามีอยู่แหม ถึงสิทะเลาะเบาะแว้งก็ฮักเขาคือเก่า ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มจ้ะพี่น้องกินข้าวแลงข้าวแลงคือผลไม้จ้ะพี่น้องค่ะ และบัดที่นี้ พี่นี่ก็ตัดสินใจ สิหาคนใหม่จ้ะพี่น้องค่ะ แยกทางกันอยู่2 เดือน พี่นี่เฮ็ดจั่งใดรู้บ่พี่น้องคะ <laughs> ดื้อๆบัดนี้เศร้าไห้เลยได้บัดนี้ <laughs> ตลกเลยได้บัดพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็จดนำเบอร์โทรศัพท์ใส่กระดาษสี่เหลี่ยมน้อยๆที่เขามาออเดอร์อาหารนี่แม่จ้ะ สี่เหลี่ยมน้อยๆก็เขียนชื่อเจ้าของนำเบอร์โทรศัพท์ไว้4 5 6 7แผ่นต่อมื้อนะจ๊ะพี่น้องคะ <laughs> ผู้ใดไข้แน่ก็ให้นำเบอร์เข้าไป ผู้ใดภูมิฐานแน่ให้นำเบอร์เข้าไป บัดที่นี่ก็เลยมาเจอแฟนผู้อยู่นำกันซุมื้อนี้จ้ะพี่น้องคะเพิ่นย่างเข้ามาอุ้ยคือหน้าตาไข้แน่แท้ว่าซั่นพี่นี่ว่าเด้นี่ พี่นี่ก็เลยให้นำเบอร์เราไป แต่ว่าลูกเรามานั่งรออยู่ข้างในแล้วจ้ะเพราะว่าพี่นี่บ่รู้ว่าลูกเขามานั่งอยู่โต๊ะอาหารแล้วเขานัดพ่อเขามาพ่อเขามาที่หลังจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้ลูกเขาก็ไปนั่งข้างในบ่จ้ะ บัดนี้พ่อเพิ่นก็ย่างเข้ามาอุ๊ยหน้าตาใครแน่ก็จด ออเดอร์อีหยังอีหยังปุ๊บเพราะว่าพี่นี่ต้องรับออเดอร์นำแม่จ้ะ พี่นี่รับออเดอร์แล้วก็ให้นำเบอร์แฟนผู้นี้ไปนำ เรียบร้อยปั๊บ บัดที่นี่บัดสิจ่ายเงินได้บัดกินแล้วแล้วสิมาจ่ายตังค์แม่จ้ะ ฮู้บ่ว่าเป็นหยัง ลูกเขาย่างนำก้นพี่นี่เลยว่าอุ๊ยตายแล้วผู้ชายผู้นี้ มีครอบครัว ตายตายตายเอานำเบอร์โทรศัพท์ให้เล่าว่าซั่นแต่ว่าเราก็กำลังหย่าคือกัน เราก็กำลังหย่ากับ ภรรยาเรานะแม่จ้ะฝรั่งผู้นี้กำลังหย่าคือกันกำลังแยกทางกันอยู่กับเมียคือกัน จ้ะพี่น้องมันเป็นบุพเพสันนิวาสอยู่จ้ะ บัดนี้ เราแยกทางกันมาหลายเที่ยแล้วล่ะแยกทางไปแล้วกลับขึ้นมาอยู่นำกันแยกทางไปก็กลับมาอยู่นำกันกับเมียเก่านั่นจ้ะ คือจังว่าเพิ่นท่าพี่นี่นี่ล่ะ นี่แหละเขาเอิ้นว่าบุพเพสันนิวาสพี่น้องคะ แล้วก็ เราก็บ่โทรมาเด้พี่น้องคะ อันแฟนคนนี้เพิ่นก็บ่โทรมาเด้หน้าตาเพิ่นดีๆเด้จ้ะพี่น้องเกิดที่หลังแม่น้องขวัญ6 ปี แม่น้องขวัญก็โอ๊ยลองเพิ่นก็น่าจักตั้ง ประมาณจัก 2-3 เดือนก็เลิกเพราะว่าตอนนี้เหงาอยากได้เล่ามาเป็นแฟนซื่อๆดอกจ้ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ เราก็บ่โทรมาเพราะว่าเราขึ้นเราบ้านเราอยู่เทิงเขาเนาะจ้ะบ้านพักตากอากาศเขาประมาณนี้เห็นบ่ล่ะ บ้านพักตากอากาศของครอบครัวเขาอยู่บนเขาเราก็ขึ้นเขาไปมันเป็นเดือนหน้าร้อนเด้ตอนที่เรามา พ้ออันพี่นี่นี่แม่จ๋ามันเป็นหน้าร้อนหน้าร้อนนี่เราต้องขึ้นไปเทิงเขาไปบ้านพักตากอากาศจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ เขาก็บ่โทรมา บ่โทรบ่โทรบัดนี้ พี่นี่ก็เลยกลับเมืองไทยจ้ะพี่น้องค่ะกำลังสิหย่ากับสามีแม่นบ่ล่ะ บัดกำลังสิหย่ากับผัวผู้นี้จ้ะเพราะว่าเฮาฝากเงินไว้อยู่เมืองไทยนี่เฮาบ่อยากให้เขารู้จ้ะพี่น้องว่าเฮามีเงิน เฮาก็เลยมาย้าย บัญชีไปธนาคารอื่น ไปธนาคารอื่นมา15มื้อจ้ะพี่น้องค่ะ ก็มา15มื้อกลับไปอีกกลับไปบ้าน กลับไปสวิตอีก กลับไปสวิตอีก หลังจากจัดแจงธุระทุลังเรื่องเมืองไทยแล้วเรียบร้อย พี่นี่ก็กลับไปสวิตกลับไปบัดที่นี่ ก็สิเป็นวันที่ วันชาติของสวิตนั้นเป็น วันชาติของสวิตมันจะตรงกับวันที่ 31 กรกฎาคมพี่น้อง 31 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็วันที่ 1 สิงหามี2มื้อเพราะว่าบางสถานที่เขาจัดวันที่ 31บางสถานที่เขาจัดวันที่ 1 สิงหาวันชาติของสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะ มันเป็นบุพเพสันนิวาสอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องค่ะฟังเบิ่งเด้อ บัดที่นี่เพิ่นบ่โทรมาบัดนี้ พี่นี่เลยกลับไปสวิตบัดนี้ไปอยู่ร้านขายอาหารคือเก่านั่นแหละจ้ะไปกลับไปทำงานร้านอาหารคือเก่า แล้วบัดนี้ร้านอาหารเพิ่นเลยไปจัดเต็นท์ขายอาหารไทยอยู่งานชาติมันสิมีเต็นท์ขายอาหารฟิลิปปินส์มีเต็นท์ขายอาหาร ของสเปนอิตาลี ของสวิตของ ประเทศนานาประเทศพี่น้องค่ะ ของอัน เอ็กซ์ปันยอลจังซี่สเปนจังซี่ สเปนมันเขาเอิ้นเอ็กซ์ปันยอลนะจ๊ะเนาะแล้วบัดที่นี่ เราก็ไปหากินอาหารแบบอื่นล่ะจ้ะเราบ่กินอาหารไทย เราก็ถือจานอาหารเรามาแต่ว่าหมู่เรานั่นพี่น้องคะ หมู่เราอยากกินอาหารไทย การสิมากินอาหารไทยต้องต่อแถวได้จ้ะพี่น้องต่อประมาณ 20-30 คนได้พี่น้องคะซั่วสิได้กินเพราะว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่ มีชื่อเสียงใน อาหารเอเชียนี่อาหารคนไทยนี่เป็นอาหารที่มีชื่อเสียง คนฝรั่งชอบหลายนะพี่น้องค่ะแต่ว่าแฟนมื้อนั้นเพิ่นบ่อยากกินอาหารไทยเพิ่นเลยกินอาหารอย่างอื่นเพิ่นก็เลยว่าถ้าซั่นนี่ ข้อยสิมายืนท่าอยู่ครัวว่าซั่นแฟนพี่นี่ ผู้บ่าวพี่นี่ที่พี่นี่ให้ เบอร์โทรศัพท์ไปนี่แม่จ้ะ มายืนนั่นเบิ่งพี่นี่ผัดไทย พี่นี่จัดแจงเรื่องครัวนะจ๊ะ แล้วบัดนี้ หมู่เพิ่นก็ถ่าต่อกลกันมากินมันโดนอีหลีได้จ้ะพี่น้องกว่าสิได้กินแล้วบัดนี้เราเลยมายืนเบิ่งพี่นี่ทำกับข้าว พี่นี่เลยว่าพี่นี่จำบ่ได้เพราะว่าพี่นี่ให้หลายคนนำเบอร์โทรศัพท์จ้ะพี่น้องค่ะ แล้วบัดที่นี่พี่นี่ก็เลยเหลียวเบิ่งเราเราเลยว่าก็เลยถามแล้วว่า เจ้ามายืนเบิ่งข่อยเฮ็ดหยังพี่นี่ว่าจั่งซี้ เอ้าเจ้าจำข่อยบ่ได้ติว่าซั่นเขาเว้าเป็นภาษาเขาล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ เจ้าจำข่อยบ่ได้ติว่าซั่นเอาผู้ใดก็เลยว่าจั่งซี้ เจ้าให้เบอร์โทรศัพท์ข่อยไปนั่นเด้ว่าซั่นฮือไผน้อบาดนี่ พี่นี่ว่าพี่นี่จำบ่ได้เพราะว่าพี่นี่ให้หลายคนคักพี่น้องค่ะพี่นี่ดื้อๆเด้จ้ะพี่น้อง บัดนี้ หลายนาทีแล้วพี่น้อง แล้วบัดที่นี่ เพิ่นก็เลยว่า พี่นี่ก็อายเพิ่นว่าเพิ่นบ่โทรมาพี่น้องคะเป็นแต่อยากอายอยู่เด้พี่น้อง ให้นำเบอร์ไปเขาบ่โทรมานี่ แล้วบัดที่นี่ เดี๋ยวข่อยไปส่งลูกเจ้าก่อนเด้อว่าซั่น เออ ข่อยไปส่งลูกข่อยก่อนเด้อซั่นละว่า แฟนพี่นี่ แฟนใหม่พี่นี่นี่จ้ะ แล้วบัดที่นี่ เราก็เลยไปส่งลูกเราเลยกลับมาหา กลับมาหาแล้วมาขนนั่น มาขนเต็นท์ขนหยังตอนจบนะคะ ตอนจบอันที่เขาเซาขายแล้วเขาต้องขนของไปไว้ร้านเขาเด้จ้ะพี่น้องอยู่สวิตนะจ๊ะ แล้วก็เพิ่นก็ขนของซอยไปเข้าร้านซอยจ้ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน จ้ะพี่น้อง ไปต่อ EP 2เด้อจ้ะเรื่องนี้ เพราะว่ามันยาวแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ EP 2ติดตามพี่นี่เด้อจ้ะเด้อพี่นี่สิเว้าสู่ฟังว่า มันเป็นไปจังใดมาจังใดจ้ะพี่น้อง โอเคนะคะ พี่นี่เมียฝรั่ง เมียฝรั่ง NSP Channel เด้อจ้ะ EP 2ก็สิเล่าสู่ฟังจ้ะพี่น้องค่ะมันยาวแล้วนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่นีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ